จะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ก็ไม่มีทางเสียหรอกไม่มีทางเสียหายเขาบอกงั้นถ้าเราทำดีตลอดชีวิต <laughs> เขาบอกว่าจะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงไม่เสียหายถ้าเราทำดีสักอย่างชีวิตมันก็จะดีคำถามมีอยู่ว่าใครตอบว่าชีวิตจะดีรู้ได้อย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าชีวิตจะดีมันเหมือนกับคนคนหนึ่งมาประเทศไทยอ่ะแล้วก็มาบอกว่าเราเนี่ยทำตัวให้เป็นคนดีของประเทศไทยยังไงก็ดีคำถามคือคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะทำตัวถูกหรือคนทำตัวผิดอยู่คุณจะรู้ได้อย่างไรถ้าคุณไม่รู้กฎหมายของประเทศไทยถูกไหมคุณมานั่งอ้างว่าโอ๊ยเราใช้ชีวิตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยไม่มีปัญหาเลยยังไงก็ไม่มีปัญหาต่อให้มีตำรวจหรือไม่มีตำรวจก็ไม่มีปัญหาสมมติพูดแบบนี้นะคำถามมีอยู่ว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งที่ดีไม่ผิดกฎหมายของประเทศไทยอ่ะและอะไรคือสิ่งที่ผิดกฎหมายของประเทศไทยคุณรู้ได้ไงถ้าคุณไม่ไปศึกษาถูกไหมเพราะฉะนั้นการมาพูดว่าพระเจ้าจะมีหรือไม่มีเนี่ยไม่มีปัญหาให้เราเป็นคนดีกันแล้วกันคำถามคือตายไปแล้วเนี่ยท่านเชื่อไหมว่ามีการตอบแทนอยู่เชื่อไหมถ้าไม่เชื่อตั้งแต่ต้นแล้วไม่มีความหมายถ้าพูดแบบนี้ไม่มีความหมายตั้งแต่ต้นคุณจะเป็นมนุษย์ที่ดีไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้จักเจ้าของชีวิตของมนุษย์เนี่ยเจ้าของโลกเจ้าของจักรวาลเจ้าของชีวิตจริงๆที่มนุษย์เนี่ยมนุษย์ถูกสร้างมาเนี่ยเขาสร้างมนุษย์มาให้มาอยู่บนโลกนี้เนี่ยเราจะเป็นคนดีได้อย่างไรถ้าเราไม่ทำตามเจ้าของบริษัทถ้าเราไปทำงานในบริษัทแล้วเราบอกโอ้ยเรารักเจ้านายนะให้เราเป็นพนักงานที่ดีสักอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาเลยคำถามคือเราจะเป็นพนักงานที่ดีได้ไงเรายังไม่รู้เลยเจ้านายสั่งอะไรมาถูกไหมครับเราจะเป็นพนักงานที่ดีได้ไงเราเจ้านายสั่งอะไรมาเรายังไม่รู้เรื่องเลยได้แต่บอกโอ้เราต้องเป็นพนักงานที่ดีนะไม่มีความหมายครับเหมือนกันครับเราจะเป็นมนุษย์ที่ดีได้อย่างไรถ้าเรายังไม่รู้จักเลยเจ้าของชีวิตเนี่ยเขาให้เรามาอยู่บนโลกนี้ทำไมตายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรามีเจ้าของถ้าผู้ที่คอมเมนต์นี้มาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเรามีเจ้าของชีวิตเนี่ยนะเรามีเจ้าของชีวิตนะแล้วเจ้าของชีวิตเราเนี่ยเขาได้บอกเราไว้นะว่าเขาส่งเรามาทำไมให้เราเกิดมาทำไมบนโลกนี้ถ้าไม่รู้ตั้งแต่ต้นนะผมแนะนำให้ไปดูคลิปนี้3คลิป1นะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่วงเล็บบางส่วนในกุรอานคลิปที่1คลิปที่2พิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์เว้นวรรคตัวเต็มคลิปที่3พิสูจน์การมีอยู่จริงของพระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรม3คลิปเพราะคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีเจ้าของชีวิตดูเหมือนยังจะไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยมีเจ้าของโลกนะมาโลกมันไม่ได้เกิดเองนะมันเกิดเองไม่ได้นะซับซ้อนขนาดนี้อิฐหินปูนทรายเหล็ก5อย่างเนี่ยเรายังไม่เชื่อเลยว่ามันกองเอาไว้เนี่ยแล้วมันจะมารวมตัวกันเองเกิดมาเป็นบ้านเกิดมาเป็นตึกเนี่ยโดยที่ไม่มีใครไปสร้างมันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถูกไหมโลกร่างกายมนุษย์ซับซ้อนมากกว่าบ้านไม่รู้กี่แสนเท่าบ้านเนี่ยมันซับซ้อนสู้โลกไม่ได้สู้ร่างกายไม่ได้เนี่ยเรายังเชื่อไม่ได้เลยว่ามันเกิดเองได้ก่อร่างสร้างตัวมาเองมาเป็นบ้านมาเป็นตึกได้ด้วยตัวของมันเองเรายังไม่เชื่อเลยแล้วร่างกายมนุษย์ซับซ้อนกว่าโลกซับซ้อนกว่าไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนเท่าเนี่ยเป็นไปได้ไงเราจะเชื่อว่ามันเกิดเองเกิดเองโดยไม่มีผู้ที่มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถมีอำนาจในการสร้างมาต้องมีชีวิตสำคัญสุดเพราะฉะนั้นไปพิสูจน์3คลิปนี้ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้สำคัญมากๆเพราะว่าผู้ที่คอมเมนต์มาดูเหมือนจะยังไม่รู้เลยว่าเรามีเจ้าของชีวิตเรามีเจ้าของโลกเรามีเจ้าของจักรวาลนะผู้สร้างโลกผู้สร้างจักรวาลคือผู้ที่ได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาเนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอานคือข้อความที่มาจากผู้นี้รู้ได้อย่างไรเอาลองไปพิสูจน์ดูมีรายละเอียดใช้เวลาไม่นานครับถ้าตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาแล้วจะรู้ครับ